ไหนจักเจ้าของนี่
โอ้ยขับอยู่เสมอว่าต้องโทษไผหรอก
บ่แล้ววันเมื่อปีใหม่อ่ะ เขา
เออ
ไปงานแต่งเขาอ่ะเขาพักเองเลยเจ้าของนี่จะเมา
ตัวหนอน
จักฝีมือผู้ใด
แตกเลยอ่ะ ฮะ
ไปบ่ได้แล้ว
เปลี่ยนแผ่นใหม่
ไอ้ของบ่ดีเอง
isuzu d-max
เฮ้ย ที่พวกเขาเหรอมาใช่ไหม
ใส่แล้ววะ
ใส่แล้วประกอบเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โหก่อนตีไปที่ใส่เราบาดใช่ไหม
โอ้ ตะเตี้ยเอาก็เอาของ ใส่แผ่นเก่าหรือมั้ง
เอาแผ่นเอา
ไม่
คือล่มวะ โอ้โห ไง ตั้งนานหมด
ครับพ่อจะขวางเนี่ย
ว่าแล้วนั่นนะเอาไปบินตั้งคุณพอดเลยเอาตัวนี้ได้คืนเลยตัดแปลงเอาตัวนี้ได้เลย
เออ ใส่เราเกียร์เลย
เฮ้ย
ยกเกียร์ขึ้นแล้ววะ
ยกแล้ว ประกอบเครื่องไทยนี่เนี่ย
ถอดแท้พี่
เฮ้ย
ถอดพ่อทั้งพี่
ใช่ป่ะ
ถอดพ่อทั้งพี่
เออ เอา จะถอดพี่เนาะไปถอดทั้งไหนเลย กำลังใส่ถูก ว่าที่ไหน
ให้อยู่มีบอกลม
เฮ้ย
เลี้ยวอยู่มีบอกลม
โอ้ คือบอกข่าวระบาดซะเนี่ย หมอนลอกๆเลยว่ะ
โอ้
พื้นที่ผู้ให้เป็นเนาะ เจอไอ้คนใหญ่ เย็ดผู้เดียวเลยเนาะ ได้ดีเป็นสองคนแล้ว ก็ได้ยิบนั่นยิบนี่ให้นี่มุดเดินมุดวางมุด
อืม โอ้ย ดำปื้อๆปัน คุกฝุ่นเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เขาแล้วมันแห้งครับแห้งแคบอย่างนี้ก็ได้ เอ้เขาแล้ว ใส่อีกตัวหนึงเด้นอถอยไปจังได้
ว่าแล้วว่าไอ้ตัวนอนมันต้องแตกว่ะ
มันไปสีกันเนี่ยมันเลยบ่จากข้าบเลยบ่จากไงโอ้มันเด่นไปพุ่นเนาะไปโยนมาทางนี้ไปทางไหนแล้ววะ
การกด
มัน คับเกียบ
มันต่ำโพดบ่ออกมาเหมือนสูงๆ เฮ็ดยาก
เนี่ยไม่เลี้ยวแล้ว คุ้มคืนเหรอวะบอกล่มตรงเว้ย นี่นะนั่น สี่ มันเกียร์กับที่เอาเมียนมันเครื่องอยู่ละ ใช่ป่ะ
เออใส่รถแล้วเนาะ ซื้อไม้แพงบ่ตะเข้
ฮะ
ตะเข้ซื้อไม้แพงบ่ซ้ำตัวน่ะ
โมแพงมาเลย
2,000 บ่
ฮะ
2,000 ได้บ่
คุณบ้านมีไหม ไอ้มีบอกกับบ่มีบอกมึงเอ้ย ถ้าบ่มีตะเข้นี่ก็โอ้ยยากนี่แหละ
ยากเลยเนาะ
อันนี้ควรจะเอาอัน เรียนก็ละไอ้ ตู้เชื่อมเก่าไหม
มันสีจนว่า คาร์ดก็หมดพอดี
ใส่ก็บอกเลย เด็ด โอ้ยมันอยู่ดี แต่ว่าน็อตตัวเมียมันบาดเท่าเนี่ย
เอายางมันเป็นสีหยังคือเป็นห้อย
ฮะ
ยางเนี่ย
ปีกนกเนี่ย
เอามันเลี้ยวได้ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เที่ยวสุดเดียว เจ้า
มันบ่มีน็อตบ่
ยางมันเลยเนาะ
ฮะ
มีศูนย์หน่อยเดียวมันตัว
บ่ มันบ่มีน็อตยันบ่
ยางมันน่ะ ยางมันน่ะ มันเป็น 245 มันบ่แม่นยางกัน มันเป็นยาง 245 ใส่ 265 รถมันนี่เนาะ ยางเก่ามันมา มันเป็น 245 เขามาใส่ 265 ไง
บ่แล้ว ธรรมดาต้องมีน็อตยันไว้เด้
ยันหยัง
ยันวงเลี้ยวมันน่ะ
มันก็สุดพอดีของมันน่ะ เบอร์ 17 เป็น 5 โมง เบอร์ 14 ใส่ระบาดใส่เลย